การที่อยู่เมืองนอกบางครั้งมันก็ทำให้เราคิดถึงอาหารไทย ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ว่าทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาลองทำดูๆแล้ว มันก็อร่อยดีมาก มัน ถึงขั้น คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำอาหารเก่งอร่อยเลยทีเดียว ตอนที่อยู่เมืองไทยตอนเป็นนักศึกษา ไม่เคยคิดจะทำ เข้าครัวหรือทำอาหารอะไรเลย คือมีความรู้สึกว่าซื้อกินเอามันถูกกว่า แต่พอมาอยู่ที่เนี่ย มันจะหาอาหารไทยแบบ รสชาติแบบบ้านๆอย่างที่เราเคยกิน มันก็หาลำบาก เพราะว่าที่เนี่ยอาหารไทยส่วนมากเขาก็จะปรับรสชาติให้มัน สอดคล้องกับ คนอเมริกันที่เขาแบบอยากจะกินรสชาติที่เขาอยากจะกินอะไรประมาณเนี้ย แต่คือวันนึงพอได้มาแบบมาดู YouTube เอ้ยลองทำกินเองเฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ มันก็ไม่ได้แย่ มันเลยทำให้เราแบบว่า ค้นพบได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร มีความรู้สึกว่า มีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องนี้มันทำให้เราได้ค้นพบความเป็นจริง มันบางครั้งมันทำให้เรียนรู้ได้อย่างนึงเนาะว่าการที่คนเราเนี่ยมันไม่โดนบังคับให้ทำอะไรเนี่ยบางทีมันไม่ถึงจุดที่แบบจริงๆเนี่ยมันจะไม่รู้เลยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเนี้ยถ้าเกิดจะออกไปซื้อทุกวันกินทุกวันมันก็แบบมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอเราได้ทำกินเอง มันก็ทำให้เรา ทำกินบ่อย <laughs> แล้วมันก็ทำให้เราได้ค้นพบว่าเอ้ยเราทำอาหารอร่อย <laughs> แล้วเราก็ทำได้อะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆ ที่อยู่เมืองไทยก็คงจะแบบว่า อุดมสมบูรณ์เนาะ หากินแบบ ตาม ร้านต่างๆมันก็จะอร่อยแล้วก็มันก็ราคาถูกกว่าด้วยแต่ที่นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นไง ก็ วันนี้ก็เนี่ยทำไอ้ แกงมัสมั่นไก่ ใครจะไปนึกเนาะ ว่าตัวเองจะทำแกงมัสมั่นไก่ได้คิดดูสิมันมัสมั่นไก่นะ ไม่ใช่ไข่ดาว ใช่ไหม แต่พอทำกินแล้วเฮ้ยมันได้นะเดี๋ยวลองดูตอนจบนะ มันแบบมันโอเคมากเลยอะ จะบอกว่าสีสันที่ได้ออกมาเนี่ย เหมือนที่เขาทำขายเลยนะ เรารสชาติคือมันแบบเป๊ะมาก เดี๋ยววันหน้าจะลอง มาแชร์ดูนะว่า